อ้าว <laughs>
รถมีแต่รถใหม่ไม่กล้าสวนไปเลย
ยังไง ยังไง
เดี๋ยวต้องจัดคลิปก่อน
เราเจอรถใหม่เราถึงกับไม่กล้าที่จะ
ใช่
ขับเลยนะ เอ้ย ไม่ขับผ่านเลยนะคะ
จำไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ปกติจะมีแต่พักเอ็มในใช่ไหม
<laughs>
เมื่อกี้มันเห็นเนี่ย
จ้า เมื่อรถใหม่เจอรถลุงพลนะคะ จะเกิดอะไรขึ้น พี่นายทำไมไม่ไป
พอดีว่ากำลังว่าจะขับไปตรงโน้นพอดีว่าเห็นรถคันใหม่ก็เลยไม่กล้าสวนไปกลัวมันเป็นร้อย
ไม่กล้าสวน
เดี๋ยวรอให้เขา ไปก่อน
อือฮึ
ถอยถอยถอย
อืม
ล่าสุดใน FC ขั้นนะ
จะเดินหน้าหรือถอยหลัง ลุงจะถอยหลังตรงนี้ไหม
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ลุงพลกำลังจะเดินทางไปไหนเนาะนะ ก็โอ้รถใหม่คันนี้นะเราเบียดเข้าไปเพิ่มรอยให้สักนิดหนึ่งดีไหม
อู้แต่เราเห็น
ฮะ เรื่อง
มีถังแก๊สด้วย
แล้ว เราอยู่เมื่อบ้าน ฮะ อย่างแล้วเราว่าเมื่อบ้าน
โอ้
โอ้
ลุงรถแรงรถแรง ถอยยาวเลยเหรอ
ถอยยาว
รถลุงถอยยาว ลุงรถใหญ่ถอยยาว
รถเขามีให้เดินหน้า
ใช่
แต่รถคันนี้มีไว้ถอยหลัง
แต่ว่าถอยตรงมากเลยนะ
ใช่ ถอยตรง
ถอยตรงมากเลย ถ้าผมถอยเนี่ยน่าจะซีซ้ายซีขวา
อ้าว ยังไง แอดไน นี่มีคันหลังด้วย
ลุงจะถอยบ้านเลยถอยหลังกลับบ้านเลยหรือไง
ลุงจะถอยหลังกลับบ้านที่กกอก
โอ้ไม่เนาะ โอ้นึกว่าจะถอยหลังกลับบ้านเลย
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ ถอยหลังเพื่อที่จะเดินหน้านะคะ
ผู้ลังคนมาจากไหน ก็มีรถ เจ้าต้องออกป้ายแดงคือเขาแล้วล่ะ
ลุงก็น่าจะเดินทางแล้วนะคะก็
ใช้รถเจ้าน่ะ
ขอให้ลุงพลป้าแตนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ
ใช้รถเจ้า
จาก
มันบ่แม่นรถเจ้าที่นี่ได้
จำปาดงไปที่กกอกซิตี้ เรียบร้อยนะคะ
เจ้าต้องออกป้ายแดงคือเขาได้เจ้าน่ะ อันที่แกนั่นบอกมา
ส่วนบ่าวนุ
เอาว่าครับเป็นไม้เขาออกแล้ว
จะ ตามลุงกับป้ากลับหรือไม่นะคะ รอดู รอดู โอ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะลุงก็เดินทางไปทำธุระแล้วเนาะ
้ ไม่เอี่ยมเลย ขับนี่น่าจะแบบว่า โอ้โห ไวเบาว่องเลยนะคะ ดีแม็ก เดี๋ยวเราไปอัปเดตบ้านแอดชิดกันต่อเลยค่ะทุกคน อ้าว ตามมาด้วยอีกหนึ่งคันนะคะ สีแดง นั่นก็คือรถของ ลุงพันธุ์ กลับแล้วเหรอคะ
ยังครับเอา รถมา
อ๋อ โอเค โอเค ลุงพันธุ์บอกเดี๋ยวเอาของก่อนนะคะ นี่ก็เป็น ของลุงพันธุ์และพ่อฟื้นนะคะ ตามมาด้วย ว้าว บ้านของ ลุงจิมมี่ บ้านของพี่แอน
พันเนาะ
และ ห้องน้ำของอาชิตชิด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  เอ้าเจ้าของบ้านจะไปไหนเนาะไปซื้อของหรือเปล่า ไหน บ๊ายบาย
ครับพี่น้อง FC ก็
ใส่อีโมงแล้วก็ใส่แว่นนะ
เราก็
มันบ่พอเว้ย
เพราะ
มันบ่ฮอดเฮียนข่อยแม่
รอใบตัดเนาะใบตัดก่อนนะฮะเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะฮะ เผยเบื้องต้นนะฮะ
อ๋อ
FC
รอใบตัดนะคะ
นะ
เดี๋ยวแอดชิดไปซื้อสักครู่หนึ่งนะคะ
ก็ จะกั้นตรงนี้ยาวมา
เดี๋ยวเราจะมาดูช่างพงทำห้องน้ำของแอดชิดกันค่ะ
ริมนี้เลยนะ FC
ได้ยินมาว่า
ย้ายห้องน้ำเนาะทำเต็มพื้นที่เลยนะฮะ
อยากดื่มด่ำกินลมชมวิวนะคะ
เพราะว่าปกติเนี่ย ห้องน้ำของไอทิตจะมีแค่นี้นะครับ เราก็จะตัดเหล็กตรงนี้ออก แล้วก็ อิฐขึ้นมาอย่างนั้นนะฮะ ขึ้นมาชนแล้วก็ ก่อมาด้านนี้ ก็มาด้านนี้ถึงเสาตรงนี้ แล้วก็ก่อออกมา ก็ยาวขึ้นไป นะพี่น้อง ก็จะได้ ห้องน้ำกว้างขึ้นนะฮะ ก็จะก่อจากเสาตรงนู้นมาถึงเสาตรงนี้ ก็ก่อเลยออกมา นี้เลยนะฮะพี่น้อง
ต้องมีการก่อเพิ่มออกมาอีก
ล่าสุดก็ประมาณนี้นะฮะ ทุกท่านเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง FC สวัสดีครับ
เอาแต่อันนี้ได้ปะ
เราไปตัด
อยากไปใจร้อนรน
ตอนนี้ สุขภัณฑ์พร้อม ปูนพร้อม กระเบื้องพร้อม เหล็กพร้อม แต่ใบเลื่อยยังไม่พร้อมค่ะทุกคน เดี๋ยวรอแอดชิดไปซื้อสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตการทำห้องน้ำของบ้านแอดชิดกันนะคะทุกคน ตามมาติดๆก็คือบ้านของพี่แอนค่ะ ตอนนี้ กัปตันบอกว่ารับงานทั่วราชอาณาจักร น่าจะเป็นการติดแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับตัวบ้านนะคะ หรือเปล่า ไม่น่าใช่ หรือเปล่า <laughs> กัปตันนะคะ กัปตัน อันนั้นอะไรอ่ะ
เจ้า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 น้อง
เหมือนโทรศัพท์มากเลย เอาโทรศัพท์ไปแขวน <laughs> ส่วนด้านหน้านะคะก็เป็น พี่ชายนะคะที่กำลังต่อ ท่อประปาอยู่นะคะ โอ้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  เริ่มจะเป็นพี่นายและในการขับรถเนี่ยเริ่มจะเบรกอีอีแอ๊กแอ๊ก
ป้าบอกแล้ว แล้วก็ลุงก็บอกแล้วมดอมอยู่นี่อีกช่องหนึ่งให้เมฆถ่ายมาดิโอ้บันเทิงเลยมาดิ 1 2 3 4 ถ่ายอยู่นี่ก็ถ่าย
ก็ฝาก TP Skin TP Coffee นะคะ ฝากเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีม TP Skin กระปุกละ 790 บาท เซรั่ม TP Skin ขวดละ 890 บาทนะคะ กาแฟกล่องละ 320 บาทเท่านั้น เสื้อองค์ปู่ตัวละ 350 บาทค่ะ อย่าลืมแอดไลน์ TP Skin Official นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ลุงพลป้าแตนเดินทางกลับกกอกแล้ว และอัปเดตบ้านของพี่น้องยูทูบเบอร์เรากันต่อนะคะ ฝากทุกท่านฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ